ครบรอบแต่งงาน สิบ ปี โย่งอาร์มแชร์ ผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลก รักหวานไม่มีจืดจางต้องยกให้คู่ของ โย่งอาร์มแชร์กับก้อยวลัยลักษณ์ที่วันนี้วันที่ ห้า พฤษภาคม ตรงกับวันครบรอบแต่งงาน สิบ ปีโย่งโพสต์ความในใจสุดซึ้งถึงภรรยาสุดที่รัก ผู้หญิงที่ตกหลุมรักตั้งแต่วันแรกที่เจอ พร้อมทั้งเผยความรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลก สิ่งที่สวยงามที่สุดในชีวิตคือการได้เป็นสามีของก้อย และสัญญาว่าจะเป็นสามีที่ซื่อสัตย์และพ่อน่ารักตลอดไป โดยโย่งโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าวันนี้เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว เป็นวันที่ผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลก เพราะผมกำลังแต่งงานกับผู้หญิงที่ผมตกหลุมรักมาตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมได้เห็นวันเวลาผ่านไป ผมก็รู้ว่าผมคิดไม่ผิดเลยเพราะคุณก้อยเป็นทั้งแฟนที่น่ารัก เป็นภรรยาที่คอยโอบกอดและเคียงข้างผมตลอดมา ปีนี้เป็นปีที่เราสองคนมีการเปลี่ยนแปลงกันมากที่สุดแต่ก็เป็นปีที่เราสองคนมีความสุขมากที่สุดเช่นกัน มันทำให้ผมเห็นว่านอกจากคุณก้อยจะเป็นภรรยาที่แสนน่ารักแล้ว เขายังเป็นคุณแม่ที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนอีกด้วย ทุกครั้งที่ผมเห็นก้อยอยู่กับอบเชย มันคือภาพที่ทำให้หัวใจของผมพองโตได้เสมอ ในบางครั้งที่ผมเหนื่อยหรือท้อ เมื่อเห็นก้อยและลูกอบเชย ความเหนื่อยของผมก็หายเป็นปลิดทิ้ง ขอบคุณที่เป็นกำลังใจเป็นรอยยิ้มเป็นแสงสว่างและขอบคุณ ที่ทำให้ความสวยงามที่สุดในชีวิตของผม คือการที่ได้เป็นสามีของคุณ สุขสันต์วันครบรอบแต่งงาน สิบ ปีแด่ผู้หญิงที่ผมหลงรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอ รักคุณที่สุดในโลก ภรรยาคนสวยของผมคอยไซโก้วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอสัญญาว่าจะเป็นสามีที่ซื่อสัตย์และเป็นคุณพ่อที่น่ารักตลอดไป